สวัสดีครับ วันนี้มาทำการทดลองนะครับ เตาน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เอาไว้สำหรับจุดเตาถ่านนะครับ อันนี้เป็นการมาแก้ไขนะครับ เราทำเสร็จไปแล้ว แต่มันจุดได้ไม่ดีนะครับ เราก็เลยต้องมาแก้ไข อันนี้เป็นการวอร์มน้ำมันอยู่นะครับ ยังไม่ติด เทน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ ไฟขึ้นสูงอยู่นะครับ นะครับ เตาน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ทำมาหลายรอบนะครับ ลองปรับปรุงดูนะครับ ไฟขึ้นดีนะครับเนี่ย ไว้สำหรับจุดเตาถ่านครับ